สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงวัด ศาลเจ้าแม่ทับทิมทองนะครับผม ขึ้นมาตรงปราณบุรีเนี่ยครับ นี่มี ทหารเอกที่เขาบอกเป็นทหารเอกคือจระเข้นะครับผม ตัวเบอเริ่มเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปที่ ศาลเจ้าแม่ทับทิมทองนะครับผม ว่าด้านในจะเป็นอย่างไรนะครับ ณ เวลานี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงครับ สร้างพศสองห้าสามหกนะครับ ศาลเจ้าแม่ นะครับผมอันนี้ด้านบนด้านล่างนะครับ โอ้ลมแรง โอ้ลมจะปลิว ลมจะปลิว ลมจะปลิว ไปถอดรองเท้าก่อนนะครับ โอเค อ้าว ป้าหญิงเข้าไปไหว้เจ้าแม่ก่อน เป็นที่สักการะของ ชาวปราณบุรีนะครับผม เดี๋ยวเปิดประตูก่อนนะครับ โอเค อ่ะ หญิงเข้าไป อันนี้นะครับ เป็นเจ้าแม่ทับทิมทองนะครับผม ฮะ โอเค จุดธูปด้วยหญิง จุดธูปไหม อ่า ก่อนนะครับ ไหว้เจ้าแม่ก่อน เดี๋ยวพี่จุดธูปก่อน มาจุดธูปก่อนลูก ดอกเล็กก็ได้ สามดอก นะ จุดธูปแล้ว ไหว้เจ้าแม่ก่อนนะครับ เจ้าแม่ทับทิมทองนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้คนที่ดูวิดีโอมีความสุขความเจริญมีบุญทุกคนนะครับ นี่นะครับ อัน อันนี้คือส่วนของเจ้าแม่นะครับมี เจ้าที่ด้วยนะครับผมด้านซ้าย นะครับ นะครับผมอันนี้เป็น เจ้าแม่ทับทิมทองนะครับ ด้านในจะมี น่าจะเป็น เกี่ยวกับสาวกของเจ้าแม่หรือเปล่านะครับผม นะครับเจ้าแม่ทับทิมทอง โอเคครับผมขอบคุณครับ เจ้าแม่ทับทิมทองนี่คือบรรยากาศด้านบนนะครับผม นะครับโอเคก็มีเสียงเซียมซีมีน้ำนะครับ น้ำเป็นน้ำ น้ำไว้ดื่มนะครับผม เป็นน้ำไว้ดื่มน่าจะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า ที่พี่อ่านมาในนั้น
น้ำมนต์
น้ำมนต์เหรอ ดื่มได้หรือเปล่า
น้ำศักดิ์สิทธิ์
นี่ฮะน้ำไหนขอดื่มหน่อย ให้กินกินหน่อยน้ำมนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะครับ
ความ
ความแก้วด้วยเหรอ ไม่ความ
น้ำน้ำมันค้าง
ความแก้ว โอเค เปลี่ยนสร้อยไข่มุกถวายเจ้าแม่คืออะไร ฮะหญิง เขาบอกว่าเปลี่ยนสร้อยไข่มุกถวายเจ้าแม่ตรงนี้ เอาไข่มุกไปถวายเจ้าแม่ให้หน่อย
ไม่ใช่
เหรอไม่ใช่เราเหรอ
ไม่ใช่
โอเค นี่เป็น ก็จะมีที่ตี คล้องนะครับ โอเคเราออกมาแล้ว ก็จะ
จะเห็นวิว
ปิดนะครับผมให้เรียบร้อย
พาโนรามาเลย
เดี๋ยวนะครับ อ้าวล็อก อ่าโอเค เสร็จแล้วก็ นะครับด้านหน้าโอ้โหวิวตรงนี้นี่
อันนั้นทะเล
สวยงามมาก นี่วิวทะเลเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพี่เอาลงใส่รองเท้าก่อน ทะเลภูเขาครบเลย ไม่ต้อง นี่นะครับ อยู่ทะเลเลยทีเดียวเชียว โอ้ แจ่มแจ่มแจ่มมากๆนะครับผม เห็นทะเลฝั่งนู้นเลย ต้นไม้ตรงนี้ นะครับทะเล นะฮะ มีเรือด้วยเปล่า นะฮะ อันนี้เป็นทางที่เราขึ้นมานะครับ ทางที่เราขึ้นมา นี่นะฮะที่สักการะของชาวปราณบุรีนะครับก็คือ อ่า ศาลเจ้าแม่ทับทิมทองนะครับ อันนี้จะเป็นอ่า ที่ไหว้เทวดาฟ้าดินนะครับผม ขอล่มหน่อย ที่ไหว้เทวดาฟ้าดิน อ่าฮะไป ดูนะครับผมด้านนี้ นะฮะ เทวดาฟ้าดินนะครับ ที่ไหว้เทวดาฟ้าดิน นะครับแล้วดูตรงนี้นะครับ นี่วิวภูเขาเลยนะครับภูเขาทั้งหมดเลยฮะ มากลางวันก็ใส่หมวกซะหน่อยนะครับ วันนี้ คือเรามากลางวันเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปอุทยานปราณบุรีต่อนะครับแวะเข้ามาก่อน ระวังร้อน
แม่น้ำปราณ
อะไรนะ
แม่น้ำปราณ
เนี่ยนะแม่น้ำปราณโอ้โหวิวสวยนะเนี่ย
ใช่ แม่น้ำปราณ
โอ้ยลมจะปลิว <laughs> จับไหน จับสองมือ นี่ครับวิวแม่น้ำปราณบุรีนะครับอืมสวยงาม นี่ชาวบ้านเห็นชาวบ้านเปล่า จับไว้แน่นๆ ดูร่ม ดูร่มดิ ไม่ต้องกางแล้ว เมื่อกี้ร่มพับเลย ลมแรงมากขนาดร้อนๆนะเนี่ยไม่ร้อนเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะลมมันแรงสุดๆ หอมหอมหอมกินได้ดีไหมเนี่ย อันนี้เป็นจระเข้นะครับ องครักษ์ของเจ้าแม่ทับทิมทองนะครับเจ้าแม่ทับทิมทอง วิวนี้สวยมากสวยงามมาก นะครับผมอันนี้มองจาก ด้านล่างก็จะเป็น นะครับ โอเค นะครับก็ จบรีวิวของศาลเจ้าแม่ทับทิมทอง แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคเบอร์บอยเที่ยวหลักร้อยขอบคุณครับสวัสดีครับ